ศาลรัฐธรรมนูญจึงวินิจฉัยโดยเสียงข้างมาก สี่ต่อสอง ว่ากระบวนการยื่นคำร้องขอให้ยุบพรรคผู้ถูกร้องไม่ชอบด้วยกฎหมายกรณีไม่จำต้องวินิจฉัยในประเด็นอื่นอีกต่อไปให้ยกคำร้อง
แต่ว่าผมพูดตั้งแต่ก่อนมีคำวินิจฉัยนะครับไม่ใช่มาพูดหลังคำวินิจฉัยว่าสังคมต้องยอมรับกระบวนการ ตามรัฐธรรมนูญกระบวนการยุติธรรมและกระบวนการของศาลครับ
แต่ในฐานะผมเป็นคนปราศัยเนี่ย กรณีอย่างนี้หาเสียงง่ายขึ้นถ้ามีการเลือกตั้ง ถามว่าส่วนตัวผมชอบไหมผมชอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแน่นอนแหละค่ะว่าประเด็นการเมืองที่ใหญ่สุดของเมื่อวานนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของคดียุบพรรคประชาธิปัตย์นะคะซึ่งในที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ค่ะศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยออกมาเลยก็คือยกคำร้องทำให้พรรคประชาธิปัตย์นะคะยังคงเป็นสถานะพรรคการเมืองที่เก่าแก่ต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญใช้เวลาอ่านเพียง สี่สิบห้า นาทีนะคะสำหรับคำวินิจฉัยในข้อกล่าวหาที่พรรคประชาธิปัตย์ใช้เงินกองทุนพัฒนาพรรคการเมือง ยี่สิบเก้า ล้านบาทไม่เป็นไปตามความจริงก่อนจะมีมติ สี่ต่อสอง ให้ยกคำร้องขอให้ยุบพรรคเนื่องจากเห็นว่ากระบวนการยื่นคำร้องขอให้ยุบพรรคนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย
และถือเป็นวันที่ความปรากฏต่อผู้ร้องในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองด้วย เมื่อผู้ร้องยื่นคำร้องคดีนี้ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จึงพ้นระยะเวลา สิบห้า วันตามที่กฎหมายกำหนดแล้ว กระบวนการยื่นคำร้องขอให้ยุบพรรคผู้ถูกร้องจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายและไม่ชอบที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาวินิจฉัยคำร้องในประเด็นอื่นอีกต่อไปศาลรัฐธรรมนูญจึงวินิจฉัยโดยเสียงข้างมาก สี่ต่อสอง ว่ากระบวนการยื่นคำร้องขอให้ยุบพรรคผู้ถูกร้องไม่ชอบด้วยกฎหมายกรณีไม่จำต้องวินิจฉัยในประเด็นอื่นอีกต่อไปให้ยกคำร้อง
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมาก สี่ คนนะคะก็ประกอบไปด้วยนายจรัญ ภักดีธนากุล นายนุรักษ์มาประณีต นายอุดมศักดิ์นิติมาตรี และนายสุพจน์ไข่มุก ส่วนตุลาการเสียงข้างน้อยค่ะก็คือนายชัชชลวรและนายบุญส่งกุลบุปผานะคะทางนี้องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยคดีที่นายทะเบียนพรรคการเมืองยื่นฟ้องยุบพรรคประชาธิปัตย์เนื่องจากใช้เงินกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองจำนวน ยี่สิบเก้า ล้านบาทผิดวัตถุประสงค์การยกคำร้องยุบพรรคประชาธิปัตย์เท่ากับว่าในกระบวนการทั้ง ห้า ข้อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพียงหนึ่งข้อโดยเห็นชอบว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งทำตามกระบวนการโดยให้นายทะเบียนพรรคการเมืองได้พิจารณาและยื่นคำร้องถูกต้องแต่ว่าระยะเวลานั้นไม่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดตามพระราชบัญญัติพรรคการเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระบุค่ะว่านับจากวันที่รับทราบถึงการกระทำความผิดให้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วันแต่ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งยื่นคำร้องล่าช้ากว่ากำหนดศาลรัฐธรรมนูญจึงวินิจฉัยยกคำร้องของกกต.กรณียุบพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ